Hello everyone, welcome back to ครูไก่ English Room. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเฉลยนะคะ แบบฝึกหัดเฉลยเกมสนุกๆ การแต่งประโยคสนุกๆ ที่เด็กๆ ได้เรียนไปนะคะ ที่เด็กๆ ได้ทำไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ยังอยู่ในหัวข้อเรื่องของ What does he look like? What does she look like? อีกเช่นเคยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนเนาะกับ personality ภายนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งประโยคกันนะคะอ่าเริ่มเลยนะคะ ทบทวนกันก่อนนะอ่าโอเคค่ะ Fat, fat. He is fat. He is fat. เด็กๆอย่าลืมพูดตามคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะ Thin, thin. He is thin. He is thin. Tall. She's tall. She's tall. Short. She is short. She is short. ต่อไปค่ะ Long hair. Long hair. She has got long hair. She has got long hair. ต่อไปเลยนะคะ Short hair. Short hair. She has got short hair. She has got short hair. Wavy hair. Wavy hair. She has got wavy hair. She has got wavy hair. Ah. Straight hair. Straight hair. She has got straight hair. She has got straight hair. ออกเสียงกันได้ไหมคะ ออกเสียงถูกต้องไหมคะอ่า Let's check the answer. เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ กับการแต่งประโยคนะอ่าเรามาดูกันนะคะอ่าคำศัพท์ไปหน่อยนะคะ เติมคำศัพท์ลงไปสักหน่อย ก่อนที่เราจะมาเฉลยนะคะอ่านี่เป็นคำศัพท์นะ โอเค What does he look like? What does she look like? โอเค นี่คือประโยคที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็ดูในคลิปของคุณครูนะคะ แล้วฝึกออกเสียงไปด้วย เดี๋ยวเราลองมาฝึกออกเสียงพร้อมกับคุณครูอีกรอบนึงนะคะ ไปทีละข้อเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ Fat. He is fat.
เขาเป็นคนอ้วน ข้อสองนะคะ thin. She is อ๋อขอโทษค่ะ He is thin. He is thin. เขาผอม ข้อสามค่ะ Short. She is short. เขาเตี้ย ข้อสี่ค่ะ Tall. She is tall. เขาสูง ข้อห้าค่ะ Short hair. She has got short hair. She has got short hair. เขาเป็นคนที่มีผมสั้น ข้อหกนะคะ Long hair. She has got long hair. She has got long hair. เขามีผมยาว ข้อเจ็ดค่ะ Straight hair. She has got straight hair. She has got straight hair. เขามีผมตรงนะคะ ข้อแปดค่ะ Wavy hair. She has got wavy hair. She has got wavy hair. เขามีผมหยิกนะคะ แต่ถ้าคุณครูสลับข้อเด็กๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็ดูข้อที่ถูกต้องได้เลยนะคะ แต่งประโยคก็ให้ตรงกับคำศัพท์นะคะอ่าสำหรับแบบฝึกหัดชุดนี้ก็จบลงไปแล้ว เด็กๆถูกกันบ้างไหมเอ่ยนะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษครูไก่นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าถูกตรวจถูกให้ตัวเองเลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันกับครูไก่นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน See you later. Goodbye. สวัสดีค่ะ.